วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากะหม่อม มุงกาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงปอเลิงอยู่กูวางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตปุโย ยิงประเสริฐสิ่งพยอยืนปะกรพะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถวยฟุ้งขาจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม้น้อมขาบยอ วายขอได้เพิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทัชักขชัยยาไสซองให้มุงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิ่งอันสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังยิ่งไม้ขอบถวายย่อยืนลำลืนย่อถึงธรรมอเลิงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตตญาณอันฟุ้งขามาดไม้มโนไม่จังน้อมขาบ ลง วา ว่าสาธุเธอ